ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมค่าย พี จี นะครับ ก็จะเป็นสาวถ้ำนะครับ วันนี้เรามาด้วยการทุนร้อยนะครับ อันนี้ก็จะซื้อไปเลยนะครับ ผมจะซื้อครั้งเดียวนะครับ มาเริ่มกันเลยครับก็มีทุนแค่หนึ่งร้อยนะครับ ทุนน้อยนะครับ ก็จะลองเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะได้หรือจะเสียนะครับ น่าจะไม่รอดนะครับจบนะครับ ก็ขาดทุนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการซื้อฟรีเกมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นแค่นี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ให้ซื้อเกมอะไรก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ